สวัสดีค่ะราตรีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้นำวัตถุมงคลนะคะ มาให้ทุกท่านนะคะที่มีใจรักและมีจิตศรัทธานะคะ ในวัตถุมงคลให้ได้รับชมกันนะคะ เล่มนี้นะคะจะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะ แห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ความยาวรวมด้ามฝัก15 นิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดขนาดควานช้างนะคะ ความยาวเฉพาะใบเล่มนี้อยู่ที่9 นิ้วนะคะ ใบมีดตอกเป็นลายเสมาใบโพยกต้นนะคะเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นนะคะ นี่นะคะข้างมีดนะคะแห้งสนิทนะคะไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบมีดนะคะ สวยนะคะเล่มนี้ สวยทั้งธรรมชาติ สวยทั้งศิลปะเลยนะคะ เป็นมีดยุคต้นนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ พุทธคุณครอบคลุมทุกด้านนะคะ ที่เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรเอานะคะ หลวงพ่อท่านตั้งจิตอธิษฐานปลุกเสกด้วยตัวเองนะคะ สวยนะคะเล่มนี้ มีความคลาสสิกนะคะ เป็นมีดยุคต้นก็จะมีความ เก่า ตามอายุนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะบูชาติดตัวไว้ติดบ้านไว้นะคะ เป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ หรือจะเอาเป็น ของฝากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็ได้นะคะ สนใจบูชาก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 0910480487 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากกดติดตามให้เจ้าราตรีมีดหมอด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ